คนข้างหลังเราเนี่ย
ก็จีบทุกวันเลยก็เหมือนจีบ คือพอดีพี่เออ่ะเหมือนกับอันนี้พี่เอพูดเลยนะคะพอดี ช่อง7ครบรอบ60 ปี
อ่า
ซึ่งเราก็อยู่กันมากับช่อง7ก็ประมาณครึ่งชีวิตของเราแล้วไอ้เนี้ย
ต้องมีสัก เออสัก
แล้วพี่เอก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็
โปรเจกต์ได้ไหม
ถ้าพี่เอจะทำจริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่พี่อ้ำเล่นพี่เอก็ไม่ได้อยากจะทำไอ้เนี้ยเพราะฉะนั้นพี่เอก็เลยมีความพยายาม
อ่า ใช่
ต่อไปเรื่อยๆไอ้เนี้ยค่ะจากการที่พี่เอทำละครรักสาบสูญที่เงินสาบสูญไปเลย35 ล้านนะคะพี่เอก็ยังไม่ท้อเพราะว่าพี่เอรักในละคร
ค่ะ
เหมือนกับที่ใครเป็นนักร้องแล้วเขารักร้องเพลง
อืม
เหมือนใครเป็นนักแสดงแล้วทุกคนเห็นไหมตอนนี้เวลาใครที่เหมือนกับน้องๆนักแสดงบางคนที่ไม่มีงานแล้วเวลาเขาได้มาเล่นอ่ะแล้วเหมือนทุกคนปล่อยพลังเต็มที่
ค่ะ
พี่เอก็อยากเห็นบทบาทนั้นของทุกคนมันก็เลยทำให้กับที่เดี๋ยวทางช่อง7น่าจะออกมาพูดเองเรื่องนี้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรของเขาอย่างเนี้ยค่ะ
อุ้ย แสดงว่าส่งไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสนอไปแล้ว
ทุกอย่างผ่านหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
เหลือพี่อ้ำอย่างเดียว
อ้าว
เหลือช่องจะเป็นคนแถลงข่าวพี่อยากให้เป็นคำพูดออกมาจากช่องนะคะ
ความหวังของแฟนๆก็คือมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
พี่ว่า สำหรับพี่ 99% แล้วค่ะ
โอ้
เมื่อกี้พวกเราช่วยกันยุด้วย
ที่พวกน้องๆช่วยกันเมื่อกี้คือนี่แหละค่ะคือ 1% ที่เหลือ
เลิศ
ใช่ค่ะพี่ก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพราะว่า 1% ที่เหลือนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยค่ะที่จะแบบเหมือนกับทำคนหนึ่งที่เราขอเขาแต่งงานแล้วเขาจะยอมอะค่ะนึกออกเพราะฉะนั้นเพชรที่ต้องขอแหวนมั่นเขาอะต้องมูลค่า
เหลือแค่สวมละ
เหลือแค่หลักว่ากระดาษอยู่ที่เท่าไหร่อะเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่ะ
สำหรับปีนี้แฟนๆยกให้พี่เอเป็นโฆษกประจำตัวพี่อ้ำในการที่จะตอบเรื่องอะไรรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เอ
ค่ะ ก็แบบว่าเหมือนเขาคงเห็นว่าอยู่กันทุกวันนี่เนี้ยค่ะก็เลยแบบว่าตอบผิดตอบถูกบ้างโดนด่าบ้างอะไรอย่างเนี้ยค่ะก็แก้ตัวกันไปอย่างเนี้ยค่ะนะ
เริ่มจากเราจบที่เรา
เริ่มจากเราจบที่เรา
ใช่เริ่มเราเป็นสารตั้งต้นจบที่เราเริ่ม
แต่เราก็เข้าใจได้ใช่ไหมพี่เอ
ก็รักกันนี่เนี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าพี่เอเข้าใจได้ทุกคนก็น่าจะเข้าใจเหมือนที่พี่เอเข้าใจอะค่ะ
ค่ะ
อย่างเรื่องคลิปล่าสุดโดนดุเยอะไหมคะพี่เอ
ก็บอกว่าเธอต้องจัดการในสิ่งที่เธอตั้งต้นก็เลยต้องออกมาพูดแล้วก็ตอบไปเดี๋ยวค่ะไอเดีย
คนถามพี่เอเยอะไหมแบบโทรหาวุ่นวายไหมพี่
เห็นบอกว่า
น่าจะเยอะ
เยอะสิเยอะเยอะเยอะด้วยการที่พี่เอเป็นคนชอบถ่ายอะไรแล้วก็ลงเพลงอะไรอย่างเนี้ยบางทีก็คิดน้อยไปเพราะเรายังเด็กไอ้เนี้ยค่ะเนี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้
ใหม่ใน
พี่เอต้อง
เราเป็นดาราน้องใหม่
วงการ
ซึ่งมันบังเอิญแมท
ทุกคนเนอะ ใช่แล้วพี่อ้ำเขาเป็นแบบผู้จัดการเขาเป็นดารารุ่นพี่ไอ้เนี้ยเขาก็จะมีความคิดวิจารณญาณมากกว่าเราก็อาจจะโดนดุบ้างเป็นเรื่องปกติไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
แต่ว่าผู้จัดการแล้วก็โค้ชตบคนนี้อย่างเอศุภชัยก็ไม่ยอมแพ้
เอสุรชัยเอสุภชัยเอสุรชัย
เอสุภชัย
เอสุภาชัย
ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมครับ
ไม่ยอมแพ้ค่ะแบบว่าสู้สู้สู้มากไอ้เนี้ยค่ะทุกๆเรื่องไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
เลยมีกฎเหล็กกันไหมคะว่าเอ้ยอันนี้ห้ามถ่ายนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตลอดเลยแต่พี่ก็ไม่ห้ามพี่ไม่ได้อย่างเนี้ยพี่เบอร์ใส่อย่างเนี้ยค่ะเพราะพี่รู้ว่าทุกคนอยากเห็นเนี่ยเนี้ยบางโมเมนต์น่ารักน่ารักอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โมเมนต์น่ารักน่ารัก
พี่เ
กลัวไหมคะแบบพอมันออกมาแล้วคนก็ไปโยงพี่อ้ำว่าแบบเออไปคืนดีอะไรแบบเนี้ยค่ะตอนเป็นข่าว
อ๋อพี่เอก็เลยต้องแถลงข่าวโดยการโพสต์ออกมาว่าไม่ใช่นะไอ้เนี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเหมือนกับตามข่าวที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
พี่เอครับขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องครับมันมีข่าวของเรื่องพระเอก
ค่ะ ค่ะ
ที่เหมือนประมาณว่าภรรยาคลอดแล้วก็
อ๋อ
บอกว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองหลายๆคนโยง
ค่ะ
DNA ออกมาไม่ใช่
ไปว่าเป็นเด็กในสังกัดของพี่เอ
อ๋ออันนี้พี่เอยังไม่ทราบเรื่องอันนี้พี่เอไม่ทราบเลยจริงๆ
ครับ
น่าจะไม่ใช่นะคะพี่เอว่าถ้าเดี๋ยวพี่ลองถามดูนะคะ
แต่พี่เอรู้ใช่ไหมครับว่าในเด็กในสังกัดของพี่เอคือใคร
น่าจะใครดีครับพี่ไม่ทราบว่าเด็กพระเอกเยอะ
นอกจากขออนุญาตที่เป็นพี่เอส
อ๋อ
ธนพงศ์
ไม่พี่ว่าไม่น่าใช่อ่ะไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวต้องถามพี่เอสพี่ว่าไม่ใช่นะคะในความรู้สึกว่าพี่เอสเพิ่งไปหวัดดีปีใหม่
อ่า
พี่เอมาวันนั้นก็เจอกับบ๊ะจ่างไอ้เนี้ยค่ะก็บ๊ะจ่างก็สัมภาษณ์เห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่แสดงว่าพี่เอก็ตาม
เลยไอ้เนี้ย
อุ๊ยพี่เอตามคลิปบ้าจางเหรอคะ
ข่าวเหมือนกันนะ ตามข่าวมา
<laughs> ใช่ใช่บ๊ะจ่างก็อยู่บ๊ะจ่าง
อ๋อสารตั้งต้นเหรอคะ
ใช่บ๊ะจ่างสารตั้งต้นทุกเรื่องไอ้เนี้ยบ๊ะจ่างก็นั่งบอกดีใจมากได้เจอพี่เอสไอ้เนี้ยเดี๋ยวปกติพี่เอสไปหวัดดีปีใหม่แต่บ๊ะจ่างเอาพี่เอสเข้ามาในฉากแล้วก็เป็นแขกรับเชิญบ๊ะจ่างเรียบร้อยเลย
อ๋อ
นะ
แต่มั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนั้นจริงๆเขาก็ต้องมาปรึกษาอยู่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ
ตอนนี้ก็ ไม่ได้มีมาปรึกษาไม่ได้มา
ไม่เลยค่ะไม่เลยใช่ค่ะนี่กำลังจะชวนพี่เอสไปงานเอแฟร์ครั้งต่อไปอยู่เ
สบายใจได้ใช่ไหมพี่
อ่า
ห็นแกว่าแกจะมีข่าวแกพูดแต่แกว่าแกจะออกซิงเกิลร้องเพลงไงเนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะ
ก็รอฟังจากปากเขาเนาะ
ก็เราฟังดูนะคะใช่ค่ะนะคะ
ได้ครับ
โอเค
พี่ว่าไม่ใช่ถ้าสำหรับพี่นะคะที่พี่ทราบตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เอ
พี่เอเสิร์
ขอบคุณ
เอถ่ายรูปก่อน
อ่ะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ